อ่ะมาดูโจทย์Entrance 44 ข้อที่ 59 กันเนาะ ข้อนี้อ่ะหนูดูนะ เขาให้อะไรมาบ้าง ให้ขนาด u บวก v ให้ขนาด u ลบ v ให้ขนาด u มาด้วยใช่ไหม แต่ไม่ได้ให้ขนาด v มาใช่ไหม ถามว่าถ้าเราจะหาขนาด v เราต้องไปเอาสูตรไหนมา ขนาดเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v กำลัง 2 บวกเลยเนาะ ขนาดเวกเตอร์
U
u ลบเวกเตอร์ v กำลัง 2 แล้วได้ 2 ขนาด u
อืม
บวก 2 ขนาด v ใช่ไหมเอาแทนค่าไปเลย ตรงนี้คือ 5 ใช่ไหม5 5 ตรงนี้ได้ละ25 ตัวนี้คือ 4 ยกกำลัง 2 เป็น 4 4 16 ขนาด u ตรงนี้รูท2ส่วนอะไร ส่วน 2 ยกกำลัง 2 กลายเป็นอะไรเนาะ2ส่วน 4 ตามทันไหม ตัวนี้หนูแก้สมการหนูจะได้ขนาดของเวกเตอร์ v ใช่ไหมอ่ะ คิดอย่างไวเร็วๆ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ บวกกันเร็ว 41 ตัวนี้เป็น 1 ใช่ไหมเนี่ย ย้าย 1 มาลบเหลืออะไร 40 ดังนั้นตัวนี้ย้าย 2 คูณอยู่เอา 2 ไปทำไม
อ่า
เอา 2 ไปหารเหลืออะไร 20 ดังนั้นเธอถอดรูท 20 ได้ 4 5 20 4 ถอดรูทได้
สี่
2 รูท 5 ใช่ไหม เร็ว ทีนี้โจทย์ถามอะไร ทีต้าว่ามุมเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนเมื่อทีต้าคือมุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v แบบนี้ถูกไหมทีต้าเนี่ยคือมุมอะไรถูกป่ะ จะหามุมเนี่ยมันมีสูตรอยู่ว่า cos ทีต้าเท่ากับอะไรนะ u dot อะไรเนาะ v ส่วนด้วยอะไร ขนาด u คูณกับขนาด v ใช่ไม่ใช่ ทีนี้ มันก็ไม่มี u v อีกใช่ไหม <laughs> ถูกไหมแต่ในสูตรเนี่ยเอาดินดู u v มีป่ะเนี่ย ไม่มี นั่นแปลว่าเธอต้องใช้พลังอีกรอบหนึ่งไปเอาสูตรที่ 2 มาสิ u บวก v กำลัง 2 ลบอะไรเนาะ u ลบ v กำลัง 2 เท่ากับ 4 อะไร 4u v ใช่ไหมเนี่ยไม่งั้นเธอไม่มี u v นะ อ่ะขนาด u ยกกำลัง u บวก v กำลัง 2 ตัวนี้ 25 ขนาด u ลบ v ดูสมการบนเลยตัวนี้ 16 ใช่ไหม4คูณอยู่เอา 4 ไปทำไม หารอย่างไวเลยตัวนี้ได้ u v ละ u v ได้เท่าไหร่เร็วคิดเลขเร็ว u v ได้เท่าไหร่25ลบ16เหลือ
เหลือเก้า
9 9หาร4 9ส่วน4อ่ะแทนไปเลย ข้างบน9ส่วน4ข้างล่างอะไร ขนาด u เท่าไหร่นะไปดูดิเมื่อกี้เหมือนครูหามาละ ขนาด u เท่าไหร่เนาะ ขนาด u คือรูท2ส่วนอะไร
สอง
รูท2ส่วน2ขนาด v หามาแล้วเมื่อกี้คือ2รูทอะไร
สอง
รูท5เป็นเท่าไหร่เนี่ยเร็ว ปรากฏว่า ค่าคอสทีต้าของเรา9ส่วน4ใช่ไหมอันนี้2ตัดกัน ตัวนี้เป็นรูทอะไร
รูท10
หารด้วยรูท10ส่วน1ก็คือคูณด้วย1ส่วนรูทอะไร
รูท4
รูท10มีค่าเท่าไหร่ข้างบนได้ 9 รูท10มีค่าประมาณเท่าไหร่
9ส่วน 10
ขอค่าประมาณ
รูท10 3.16
คูณ4แล้วเอา9ไปหาร เร็วขอค่าประมาณด่วนเลย อย่าหารผิดขึ้นมานะเธอวุ่นวาย <laughs> เสียเวลานะเร็วๆ
1.4
แน่นะค่าคอสเนี่ยนะ1กว่า
รูท10คูณ4หาร9
ไม่ใช่9ตั้ง4รูท10จะได้เท่าไหร่
3.16
3.16 คูณกับ4เป็นเท่าไหร่
4รูท10 12.65
12.64
649
ข้างบนได้9อาหารกันออกมา มันจะ1กว่าๆได้ไง 0.7 มั่วไปเรื่อย ใช่ไหมประมาณ 0.7 คราวนี้ไปดูช้อย เนี่ยมุมอะไรที่ค่าคอสมีค่าประมาณ 0.7 เนี่ย มุมอะไรต้องมีความรู้ตรีโกณอีกนะเนี่ย ไม่งั้นเลือกไม่ถูกว่าจะตอบอันไหน มุมอะไร มุมอะไร เอาง่ายๆนะ คอส30ได้แหละ
อืมหนึ่ง
คอส30ได้เลยนะ
หนึ่ง
ดินละ คอส30องศาได้อะไร รูท3ส่วน2คอส45ได้อะไร รูท2ส่วน2คอส60ได้อะไร
หนึ่งส่วน
cos 60ได้อะไร
1ส่วน2
1ส่วน2คือ 0.5 รูท2นี่ 1.414 หาร 2 ได้เท่าไหร่ 0.7 อะไร 07 รูท3 1.732 หาร 2 ได้เท่าไหร่ 0.8 อะไร 2 8 16 87 อะไร เร็วๆอย่าเดาเธอพลาดตลอด
56
87 เลยนะ
56
เอาแค่นี้พอละ เพราะว่าของเธอมันจุดอะไรค่าคอสเธอ จุด712ใช่ไหม จุด712แน่นอนมันต้องมากกว่า45แต่มันต้องน้อยกว่าอะไร 1.732 หาร 2 0.866 อ่ะประมาณ 87 ใช่ไหมมุมเนี่ยมันต้องอยู่ระหว่างอะไรเนาะ จุด712มันอยู่ตรงนี้ เธอเห็นไหมเนี่ย 0.712 มันอยู่ตรงนี้ระหว่างอันนี้กับนี้ นั่นแปลว่ามันอยู่ระหว่างมุมอะไรกับอะไร อยู่ระหว่างมุมอะไรกับอะไรเนี่ย30กับอะไร
45
30คืออะไรพายส่วน6 45คืออะไร
พายส่วน
เลยตอบข้ออะไร
2
นั่นแหละตอบข้อ2เข้าใจยังเวลาวิเคราะห์ต้องดูแบบนี้ เราไม่ได้มีอะไรนะเครื่องคิดเลขเป็นนั่งกดในห้องสอบนะ แต่ถามว่าถ้าสมมุติโจทย์ให้เธอตอบเธอจะตอบยังไงอ่ะสมมุติว่าเธอไม่รู้ตัวนี้นะเธอจะตอบยังไงดิน เธอต้องใช้ฟังก์ชันผกผันตรีโกณเธอต้องตอบว่าทีต้าคือย้าย cos มา arc cos 9ส่วน4 root 10ตรงนี้จบเลยแบบนี้ นี่เขาเรียกตอบแบบฉลาด มึงอยากรู้เท่าไหร่มึงไปกดเครื่องเอาถูกไหมตอบแบบนี้ไปเลยถูกไหมเพราะเราไม่ได้มีเครื่องคิดเลขนี่เวลาสอบอ่ะใครไปตรัสรู้มุมอ่ะโอเคนะข้อต่อไปเร็วทำเวลา ข้อนี้นะเร็ว ข้อนี้ให้เวกเตอร์ u มาเฮ้ยนี่หาขนาดให้อย่างไวเร็วเร็วเร็วนะเนี่ย 4i บวก 3j ขนาด u คือเท่าไหร่4กำลัง2บวก3กำลัง2ได้รูทอะไร25รูท25ได้อะไรรูท25ได้อะไร5ดังนั้นขนาด v เท่ากับขนาด u ขนาด v ก็เลยได้เท่าไหร่ด้วย5ด้วยแต่ถามอะไร นี่มี u บวก v มาให้นะแล้วถามอะไร ถาม u v ไปเอาสูตรไหนมา เอาสูตรไหนมา
U กำลัง
ถ้าเธอเอา u บวก v ไป dot กับ u บวก v ได้แหละ
U กำลัง สอง U กำลังสอง
เนี่ยเธอลองคูณกันเธอได้อะไร u เอาหน้าหน้านะได้ u u หน้าหลัง
U V
uv หลังหน้า v
V U
vu กับ uv เท่ากันนะ u v กับ v u หลังหลัง
V กำลังสอง
vv ใช่ไหม u u ขนาด u กำลัง2ใช่ไหม vv ขนาด v กำลัง2ตัวนี้ u uv uv เป็นกี่ uv
สอง U
2 u v ใช่ไหม แล้วอันนี้ตัวมัน dot มันคือขนาดตัวมันยกกำลัง2ใช่ปะเหมือนกับเธออัญเชิญสูตรนี้มา นี่คือสูตรที่เราคุ้นเคยปกติเลยในโรงเรียนก็ต้องเรียนใช่ไหม ทีนี้อ่ะตรงนี้มันบอกมาเท่าไหร่8ใช่ขนาด u บวก v คือ8นั้นเธอยกกำลัง2 8 8เท่าไหร่
14
64นะขนาดเวกเตอร์ u คือ5ยกกำลัง2ขนาดเวกเตอร์ v ก็คือ5กำลัง2เนี่ยเธอหา u v ได้ไหม เป็นเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้5 25 25เป็น50เอา50มาลบที่ได้เท่าไหร่เร็ว
14
14เธอเอา2ไปหารที่ได้เท่าไหร่
7
14ส่วน2เลยตอบ7เลยข้อนี้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ u v เลยตอบ7